สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .สี่ นะครับ วันนี้เจอกับครูทีม ในวิชาคณิตศาสตร์เรื่องการคูณ การคูณของเรานะครับ โดยครั้งที่แล้วชั่วโมงที่แล้วจะเป็นการคูณแบบ หนึ่งหลัก คูณกับหลายหลัก หน้าตาอย่างนี้นะครับ หลายหลักคูณกับหนึ่งหลัก ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คูณสองอ่าเอาเป็นตัวเลขง่ายๆ จะได้คิดตามกันทันนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคูณสองก็ตั้งวิธีทำ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คูณสองตั้งอย่างนี้ หลังจากนั้นครูก็จะบอกว่า ให้ นำสองเนี่ยเจ้าสองเนี่ย คูณกับทุกตัว ที่เป็นตัวตั้งนะ ขนาดนี้ เราเริ่มกันตัวแรกสองคูณห้า เป็น สิบครับ สองคูณเก้า เป็นสิบแปดนะครับแล้วก็ ทดหนึ่งเป็นสิบเก้าครับ สองคูณหนึ่ง ได้สอง ทดหนึ่ง เป็นสาม คำตอบข้อนี้ก็จะเป็น สามร้อยเก้าสิบ อ่าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้อีกข้อหนึ่ง จะเอาให้ดูเลขเยอะๆลักษณะเลขเยอะๆนะครับ ข้อนี้ แปดหมื่น สองพันหนึ่งร้อย เก้าสิบห้า คูณกับ สาม อ่ะ เอาเป็นตัวเลขที่พอจะทำได้กัน หลักการทำก็เหมือนกันเลย ทำอย่างนี้ วิธีทำ ก็จะตั้ง แปดหมื่น สองพันหนึ่งร้อย เก้าสิบห้า สังเกตดูจากการตั้งนะครูจะเหลือเนื้อที่ข้างหน้าไว้ เพื่ออะไร เพื่อ ในอนาคต เราจะต้อง คูณนี้แล้วมันก็จะ มีเพิ่มเป็น มีตัวเลขโผล่ออกมา ข้างหน้าเรื่อยๆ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 แบบนี้ แต่ในข้อนี้ของเรานะครับเป็นคูณสาม ก็ขีดเส้น สาม ครูก็จะบอกว่าให้ ไปคูณกันทุกตัวจนถึงเลขแปดเลย แบบนี้นะ เริ่มด้วยตัวแรกอันนี้ สามคูณห้าได้สิบห้าครับ สามคูณเก้า ยี่สิบเจ็ดทดหนึ่งเป็น ยี่สิบแปด สามคูณหนึ่งได้สามทดสอง เป็นห้า สามคูณสองนะครับ ได้หก ไม่มีตัวทด สามคูณแปด ยี่สิบสี่ ไม่ต้องทดแล้วเพราะว่าเป็นหลักที่มากที่สุดแล้ว คำตอบก็จะได้ เท่านี้ สองแสนสี่หมื่นหกพัน ห้าร้อย แปดสิบห้า แล้วใน แบบฝึกหัดนะครับมันก็จะให้ตรวจความสมเหตุสมผลทวนอีกรอบนะครับตรวจความสมเหตุสมผลก็คือ นำตัวตั้งตัวตั้งของเราอันนี้ตัวตั้ง เดี๋ยวกัน นำตัวตั้งของเรา นี่ตัวตั้ง ตัวตั้ง มา หาค่าประมาณ หาค่าประมาณอย่างนี้นะครับ เนื่องจาก ตัวตั้งของเรานะครับ หนึ่งร้อย เก้าสิบห้า จะมีค่าประมาณ สองร้อย นักเรียนต้องจำให้ได้นะครับ ค่าประมาณว่า จะปัดขึ้นหรือปัดลง ค่าประมาณที่สองร้อย จากนั้นเราค่าประมาณ สองร้อย ที่เราได้เนี่ย มา คูณกับตัวคูณ สองร้อย คูณกับตัวคูณในข้อแรกของเราก็คือสอง จะได้เท่ากับ สี่ร้อย แสดงว่า แล้วเราก็ สังเกตตรงนี้ สามร้อยเก้าสิบ กับ สี่ร้อย เนี่ย ถ้ามันใกล้เคียงกัน แล้วก็จะตอบได้ว่าแสดงว่า สามร้อยเก้าสิบ มันสมเหตุสมผล เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล อ่ะ เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล อ่ะ มาดูกันอีกข้อนึงสิ หาความสมเหตุสมผล อ่ะ ขึ้นเหมือนเดิมเลยครับ เนื่องจาก เอาตัวตั้งมา ประมาณค่า แปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ค่าประมาณของมัน ก็จะได้เป็น แปดหมื่น แบบนี้ แล้วก็เอาค่าประมาณที่เราเพิ่งได้มาเนี่ย ซึ่งก็คือ แปดหมื่น ไปคูณกับตัวคูณก็คือ สาม จะได้เท่ากับ สองแสนสี่หมื่น นะแล้วก็เปรียบเทียบกันเลย ระหว่าง สองแสนสี่หมื่น ดูนะครับ กับ คำตอบที่เราเพิ่งคิดได้ก่อนหน้านี้ข้างบน ถ้ามันใกล้เคียงกันก็แสดงว่า แสดงว่า คำตอบที่เรา เพิ่งคิดได้นะครับก็คือ สองแสน สี่หมื่น หกพัน ห้าร้อย แปดสิบห้า เป็นคำตอบที่ สมเหตุสมผล อ่าแบบนี้ ต่อมา ถ้าบอกว่าตัวหลายหลัก คูณกับสองหลัก วิธีการเป็นยังไง ดูนะครูจะสมมุติให้เป็นตัวอักษรก่อนละกัน A B C อย่างนี้ คูณกับสองหลัก ให้เป็น D E อ่ะ การสมมุตินี้ก็คือ ให้เป็น แทนตัวเลขนะครับ ให้ตัวอักษรภาษาอังกฤษพวกนี้แทนตัวเลข วิธีทำแล้วก็จะตั้ง ตั้งไว้ท้ายนิดนึง A B C อ่านี่ตัวตั้งของเรา คูณกับ D E อ่าเห็นไหมหลักหน่วยก็ตั้งให้ตรงหลักหน่วยหลักสิบก็ตั้งให้ตรงหลักสิบ จากนั้นเราก็อาศัยหลักในการวิ่งเลย ตัว E อ่าวิ่งไปคูณ C บรรทัดนี้ทั้งบรรทัด นั่นเลย บรรทัดนี้ทั้งบรรทัดนะครับจะเป็น ในรูปของ A B C คูณกับ E อ่า คูณ E อย่างนี้ เพราะว่า E เราต้องไปเจอกับการคูณทุกตัวนะ ต่อมาบรรทัดต่อมา แล้วตัว D เราจะใช้ยังไง ก็ทำเหมือนกันครับ บรรทัด ข้างล่างนี้ก็จะเป็น บรรทัดที่ บอกว่า A B C คูณกับ D อ่า ข้างล่างจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เอาสองบรรทัดนี้มาบวกกัน ก็จะได้เป็นคำตอบของข้อนี้ มาดูตัวอย่างแรกกันนะครับ สมมุติครูให้ ข้อแรก ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ สี่สิบสาม คูณ สองพัน ยี่สิบแปด แล้วก็ตั้งวิธีทำ สังเกตนะครับ การคูณถ้าเกิดเราเจอแบบนี้ ให้การคูณจะมีสมบัติสลับที่การคูณ อ่า ถ้าเราเจอแบบนี้ที่ว่าตัวตั้งมันเป็นเลขที่น้อย แล้วตัวคูณเป็นเลขที่มากเนี่ย เราสามารถ สลับ โดยเอา เจ้า สองพัน ยี่สิบแปด อ่า นี่ สองพันยี่สิบแปด ขึ้นเป็นตัวตั้งก็ได้ แล้วก็เอา สี่สิบสาม มาเป็นตัวคูณ บรรทัดแรกนะครับ นักเรียนน่าจะทำกันได้ก็คือนำสามไปคูณกับทุกตัว นำสามนี้นะ บรรทัดแรก จะเป็นบรรทัดของ สองพันยี่สิบแปด คูณกับสาม คูณกับสาม แล้วก็มาเริ่มทำกันเลย สามคูณแปด ได้ยี่สิบสี่ สามคูณสอง ได้หก ทดสอง เป็นแปด อ่ะ สาม คูณศูนย์ได้ศูนย์ สามคูณสองได้หก อ่ะ เสร็จบรรทัดแรก บรรทัดที่สอง จากที่ครูบอกเมื่อกี้ ก็คือ สองพันยี่สิบแปด นะครับ คูณกับ สี่สิบ อ่ะ วิธีที่จะคูณกับ สี่สิบ นักเรียนจำได้ใช่ไหม ว่าดูสังเกตเลขศูนย์นี้นะ อ่า มันมีกี่ตัวให้ใส่ไปก่อน อย่างอันนี้มีศูนย์หนึ่งตัวก็ใส่ศูนย์ไป หลังจากนั้น เราก็ใช้สี่เนี่ย ไปคูณกับทุกตัวเลขแบบนี้ มาเริ่มกันเลยนะครับ สี่คูณแปด ได้ สามสิบสอง อ่า สี่คูณสอง ได้ แปด ตัวทดของเราเห็นไหมจะเป็น สาม อ่า แปดทดสาม ได้ สิบเอ็ด สี่คูณศูนย์ ได้ ศูนย์ ทดหนึ่ง เป็น หนึ่ง สี่คูณสอง ได้ แปด จากนั้นเราก็นำ สอง บรรทัดที่เราเพิ่งคิดได้เมื่อกี้มาบวกกัน สี่บวกศูนย์ได้ศูนย์ เอ่อ ได้สี่ แปดบวกสองได้สิบ ทดหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ ได้ศูนย์ ได้หนึ่งนะครับ ทดหนึ่งเป็นสอง หกบวกหนึ่ง ได้เจ็ด นะ แปดไม่มีตัวบวก ก็ดึงลงมาเลย คำตอบข้อนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ หลังจากนั้นเวลา อ่า อันนี้การตรวจความสมเหตุสมผล พิจารณาความสมเหตุสมผลนะครับของข้อนี้ การพิจารณาความสมเหตุสมผล ของข้อนี้ จากข้อที่แล้ว เราจะ ประมาณค่าแค่ตัวตั้ง แต่รอบนี้จะประมาณค่าสองตัวเลย อ่ะ รอบที่แล้วประมาณค่าแค่ตัวตั้ง รอบนี้จะประมาณค่าสองตัวนะครับ ก็คือตัวคูณด้วย ไม่ได้มีแค่ตัวตั้งนะ อ่ะ อันนี้ตัวตั้งจะเป็น สองพันยี่สิบแปด แล้วก็ แล้วก็จะประมาณค่า สี่สิบสาม อีกหนึ่งครั้ง สองพันยี่สิบแปด ของเราประมาณค่าก็คือจะได้ สองพัน ส่วน สี่สิบสาม ประมาณค่าจะเป็น สี่สิบ หลังจากนั้นเอาค่าประมาณทั้งสองอันเนี่ย มาคูณกัน ก็คือ สองพัน คูณกับ สี่สิบสาม จะได้เท่ากับ อ่า ไม่ใช่นะครับ สองพัน คูณ สี่สิบ ได้เท่ากับ อ่า สังเกตดูมีศูนย์กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม ฝั่งนี้ก็มีด้วย ฝั่ง สี่สิบ ก็มีด้วยอีกหนึ่งตัวเป็นตัวที่สี่ แล้วก็ใส่ศูนย์ไปก่อนเลย สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ หลังจากนั้นเราก็ใช้ตัวนี้ สี่คูณสอง ก็จะได้แปด อ่า นี่ แล้วก็จะมาดูนะครับ ความสมเหตุสมผล อ่า อย่างข้อนี้ ระหว่าง แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่ ที่เราเพิ่งคิดได้แบบจริงๆ มา ดูกับ แปดหมื่น ที่เราใช้การ ประมาณค่าในการคูณนี้นะครับ ถ้ามันใกล้เคียงกัน อันนี้ถือว่ายังใกล้เคียงกันอยู่นะครับ เพราะว่าเป็น แปดหมื่น เหมือนกัน ห่างกันไม่เยอะ ก็จะแสดงว่า แสดงว่า แปดหมื่น เจ็ดพัน สองร้อยสี่ เป็นคำตอบที่ สมเหตุสมผล อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ การตรวจความสมเหตุสมผล อ่ะ อ่ะ ยกตัวอย่างอีกข้อนึง เดี๋ยวกันขอลบ อย่างข้อนี้ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คูณกับ ยี่สิบแปด นักเรียนก็ตั้งวิธีทำเลย เป็น สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า คูณ คูณกับ ยี่สิบแปด บรรทัดแรกจะเป็นการใช้แปดคูณนะครับ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง สี่ แปด สามสิบสอง ทดเจ็ด สามสิบสอง ทดเจ็ด ได้ สามสิบเก้า ห้าคูณแปด สี่สิบ ทดสาม สี่สิบ ทดสาม ได้ สี่สิบสาม แปดคูณสอง สิบหก สิบหก ทดสี่ ได้ ยี่สิบ อ่ะ บรรทัดแรกนี้นะครับจะเป็น ในส่วนของ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คูณกับแปด บรรทัดต่อมา ก็จะเป็น สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คูณกับ ยี่สิบ สังเกตได้ไหมว่า ยี่สิบ ต้อง บรรทัดนี้ต้องมีศูนย์หนึ่งตัว จากนั้นแล้วก็ นำยี่สิบ ไปคูณกับเก้าก่อน สองคูณเก้า สิบแปด อ่า สองเก้าสิบแปด สอง ต่อมาก็เป็นสองคูณสี่เป็นแปด ตัวทดอีกหนึ่ง เป็นเก้า ต่อมาเป็นสองคูณห้า ได้สิบนะครับ ก็ใส่แบบนี้ ตัวสุดท้ายสองคูณห้า เอ้ยไม่ใช่ ตัวสุดท้ายสองคูณสอง ได้สี่ รวมกับตัวทดอีกหนึ่ง เป็นห้า จากนั้นแล้วก็บวกกัน อ่ะ สอง บวกศูนย์ได้สอง เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สามบวกเก้าได้สิบสอง ตัวทดอีกหนึ่งเป็นสิบสาม ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ มีตัวทดหนึ่ง ก็ได้หนึ่ง สองบวกห้าได้เจ็ด คำตอบข้อนี้แล้วก็คือ เจ็ดหมื่นสามพัน อ่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน สามร้อยเจ็ดสิบสอง คราวนี้มาตรวจสอบความสมเหตุสมผล ข้อนี้ตัวตั้งจะเป็น สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่าประมาณ ก็จะได้ สามพัน ส่วนตัวคูณเป็น ยี่สิบแปด ค่าประมาณก็จะได้ สามสิบ หลังจากนั้นเราก็นำสองตัวนี้ที่เราเพิ่งประมาณค่าได้นำมาคูณกันนะครับ ก็คือ สามพัน คูณกับ สามสิบ จะได้เท่ากับ ดูสังเกตมีศูนย์กี่ตัว ถ้าศูนย์สี่ตัวก็ใส่ไปก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วสามคูณสามก็ได้เก้า ก็คือ เก้าหมื่น แล้วเราก็จะดูตัวนี้ เห็นไหมว่าอันนี้ เจ็ดหมื่น ส่วนตัวนี้ เก้าหมื่น นะ ซึ่งมันห่างกันเกินไปนะครับ ข้อนี้เราก็จะได้บอกว่า แสดงว่าคำตอบที่เราเพิ่งคิดได้นะครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นคำตอบที่ไม่สมเหตุสมผล เพราะอะไร เพราะว่ามันห่างกันเกินไปนะครับ แต่เราไม่ต้องเขียนเพราะนะครับ ไม่สมเหตุสมผล นี่สำหรับการคูณสองหลักกับหลายหลักนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรละ การบ้านจะให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบเก้า ถึงหน้า ห้าสิบ นะครับ จะมีทั้งหมด ห้า ข้อ ซึ่งครูครูก็ได้ยกตัวอย่างไปในนี้แล้ว หนึ่งตัวอย่างนะครับ หวังว่านักเรียนจะทำการบ้านกันมานะ สำหรับคณิตศาสตร์วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ